ออฟฟิศนี้หาทำเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะทุกคน ทุกคนน่ากินมากดูดิ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้เพลงก็ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นออฟฟิศหาทำอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำเป็น ปาร์ตี้หมูกระทะในออฟฟิศนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ ก็คือเรานัดกับพวกพี่ๆเขาตั้งแต่อาทิตย์นู้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือไม่ได้ไปกินที่ร้านกันสักทีนะคะ เลยตัดสินใจว่ามาเรามากินกันที่ออฟฟิศหลังเลิกงานหรือว่าตอนเที่ยงกันดีกว่าเนาะ วันนี้ก็เลยจัดเลย แต่ตอนแรกอะก็คือสงสัยอยู่ว่าแบบ จะทำยังไง เพราะว่าลืมไปว่าออฟฟิศเนี้ยมันมีที่แบบดักควันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยแบบเฮ้ยแล้วมันจะกินได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ก็เหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่งทุกคน คือมันเป็นเตาไร้ควัน อันนี้คือน่าจะกินในออฟฟิศได้ เราต้องจริงๆเราต้องเสี่ยงลองดู คือมันน่าจะกินในออฟฟิศได้แหละ เพราะว่ามันเป็นแบบว่ายังไงอะเหมือนมันดูดควันนะอันนี้ที่เคยเลื่อนผ่านดู ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเตาไร้ควันของ Electric ใช่ไหมใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะขอพี่เขาแบบว่าแกะเลยได้หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราใช้กินกันเนาะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราออกไปซื้อของกัน
ก็วันนี้คือมันเหมือนเอาจริงๆมันเหมือนเป็นปาร์ตี้ออฟฟิศเล็กๆก็คือเราก็จะเสียบน้ำแข็งด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีพวกน้ำหวานน้ำอะไรเนาะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราก็ไปเติมน้ำมานะคะ เพราะว่าเราขาดไม่ได้
อันนี้ก็เป็นเหรอ
<laughs> กำลังทำงานกัน นี่นะคะ มีผู้หญิงสองคนจริงๆค่ะ ไปค่ะไปซื้อกาแฟกันค่ะ ไปซื้อกาแฟกัน แล้วเราค่อยไปซื้อของทำหมูกระทะ แล้วเราจะไปกับพี่ปาล์มได้ไหม ไปกับพี่ปาล์มไปซื้อของ เมื่อกี้เราได้ขนมใส่ไส้กับ มะเขือเทศมานะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราแวะซื้อหวยมาแล้วต้องถูกรางวัลที่1เท่านั้น เราก็กำลังจะไปซื้อหมูกันแล้ว ออฟฟิศนี้หาทำเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะทุกคน ที่เขาทำงานกันอยู่ ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อของแล้วก็กลับมาที่ออฟฟิศแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะมาทำ ปิ้งย่างกัน
มันต้องเปลี่ยนก่อน
นี่
จะ new project ขึ้น
อันนี้ก็เป็นเตานะคะ แต่ไม่รู้ว่าแกะได้เลยไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำกันแล้ว เดี๋ยวไปถามพี่ก่อนว่ามันแกะได้เลยหรือเปล่า พี่แบงค์ เตาแกะได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ
ไร้ควันไหมอันเนี้ย
ไร้ควันครับ
มันใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับของบริษัท
โอเคค่ะ จะมาแกะเตากันนะคะ คือทุกคนอันนี้เหมือนเขาจะมีแบบ3เตาเลยนะเดี๋ยวก่อน อุ้ยนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นเตานะอ้าวมองไม่เห็น เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่อันนี้เป็นเตาแบบทำชาบูได้พอดีเราเอาอันนี้ใส่มาม่าเลยดีกว่าเพราะตอนแรกกะต้มกินเฉยๆเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นหม้อนี้คิดว่ามีแต่หม้อปิ้งย่างนะ เดี๋ยวนี่ไงอันนี้เตาปิ้งย่างของเรานะคะทุกคนนี่เขามีมาให้3เพจ อันนี้น่าทำขนมครกไหม <laughs> หรือว่าทำอะไรดีอะไข่ทุกคนไข่ เดี๋ยวให้พี่เขาไปซื้อไข่ ไข่นกกระทามาดีกว่า น่ารักมากทุกคนเฮ้ยบริษัทเราดีขนาดนี้เลยเหรอ มีเตาไว้ให้แล้วคือประเด็นคือมันเป็นเตาไร้ควันนะทุกคนเราจะมาลองดูกันว่าไร้ควันจริงไหมนะ
สวยมาก คือเวลามันโดนแสงแล้วมันเป็นแบบวิบวับอะเตาอะอยากเห็นไหม ในกล้องมันจะเห็นไหม เนี่ยทุกคนมันไม่เห็นแน่เลย มันไม่เห็นนะไม่เป็นไรนะ
นี่จ้า เตาของเรา ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ แต่คือของบริษัทมันมีอยู่แล้วแต่เราอยากมารีวิวเพราะว่าเราก็ตื่นเต้นกับการที่แบบว่าเตาไร้ควัน มันจะไร้ควันยังไง นี่เขาเป็นสีแบบสีกลมสีใช่ไหมสีกลมด้านๆนะคะสีสวยมาก อันนี้จะเป็นฝาเขานะคะ
เก๋ปังมากจ้า คือมันใส่ได้3อันเลย คือเราแบบคุ้ม เดี๋ยวให้พี่ไปซื้อไข่แล้ว เราก็จะมาทำไข่กระทะด้วย เพราะว่าอยากทำนะคะ อยากลอง
อ๋อคือทุกคนเมื่อกี้เพิ่งดูคู่มือนะคือเขาจะให้เติมน้ำลงไปในนี้คือแผ่นเนี้ยเนี่ย คือไม่มีที่วางนะแผ่นเนี้ยมันจะอยู่ใต้นี้เนี่ยเราก็เสียบเข้าไปได้ คือมันจะใช้แบบเหมือนว่าอารมณ์แบบดูดควันนะมันเลยเป็นเตาไร้ควันเนี่ย ล้ำมากแม่ เจ๋งว่ะ ดีดีดีเดี๋ยวเพียงขอไปจัดหมูจัดอะไรก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาย่างกันนะคะเดี๋ยวมา เฮ้ยสีสวยอ่ะเดี๋ยวไปอวดพี่ก่อน พี่ต้อม
แอนไม่ลองใช้ของ
สวยไหม มันไม่เป็นสีขาวนะแต่อันนี้เป็นสีด้าน
ไม่ไอ้สีนี้แหละมันเป็นสีรุ่นใหม่
สีด้านสวยเลยสวย
อันนี้รุ่นเดียวกับพี่เลยปะ
ไม่ของพี่สีขาวที่ซื้อไป
แต่รุ่นเดียวกันฮะ
ของพี่ที่บริษัทก็ซื้อแบบนี้ไปเหมือนกันนะคะคือแบบมันดีอ่ะมันเป็นเตาไร้ควันมี3เพจด้วย
มีเตาเดียวใช่ไหม
มีเตาเดียวแต่มี
กับท็อปอ่ะเป็นกับ
3เพจ
แล้วเราก็ซื้อพวกมาม่ามาทำด้วยนะคะ แล้วก็เรามีกิมจิด้วยทุกคน เพราะเราทำเป็นแบบปิ้งย่าง feel เกาหลีแล้วก็มีรามยอนอะไรแบบนี้นะคะนารูโตะ นี่ น่ารักมาก นี่แล้วเราก็จะมาเปิดเตากัน ทุกคนอันนี้ที่มันดูดควันเพราะว่าเราต้องเติมน้ำใต้หม้อนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเติมตรงไหน
นี่นะคะเห็นตรงนี้ไหมคือดึงออกมาเลย แล้วเราก็เติมน้ำเย็นเข้าไป ใช่ไหมมันเป็นนวัตกรรมที่แบบแปลกใหม่มากจนแบบตกใจ แล้วคือพี่เขาก็อยู่ข้างหลังนะคุยกันเสียงดัง <laughs> เขาทำงานกันอยู่ ส่วนเรานั้น เราก็เป็นฝ่ายทำอาหารให้พี่ๆเขาเนาะ
หน้าที่ของเรานะคะก็คือปิ้งหมูรอพี่ๆคือชิ้นเบ้อเร่อเลย คือเราแบบอยากทำได้แบบเป็นไงอะเป็น feel เกาหลีอะไรแบบเนี้ยคือทุกคนดูดีน่ากินมากแล้วแบบหมูสามชั้นติดมันนะคือพิงชอบมากแล้วก็แบบพวกเนื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมดูมีความแบบโอ๊ย
เหมาะมากๆกับแบบคนที่อยู่หออยู่คอนโดหรือว่าสำนักงานออฟฟิศใครอยากปาร์ตี้ในออฟฟิศอะไรเงี้ยได้หมดเลยคือควันมันไม่มีเนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นไหมคือมันมีแต่มันแบบมีน้อยมากเพราะว่ามันก็จะดูดเข้าข้างๆหมดเลยนะคะ เป็นเหมือนความฝันวัยเด็กนะคะ ที่อยากเล่นขายของ นะคะ
มันร้อนยังพี่ลองเลย
<laughs> รอ
ดูไม่คือดูเพลงดูไง
นี่เราก้มมาถึงจะเห็นกล้องนะ
กล้องมันต่ำเพราะว่าเพลงเตี้ยนั่นแหละลองเอามืออังดูลองอังดูจริงเลย
เหมือนเล่นขายของเลยอะทุกคนคือแบบไข่ใบแรกก็คือแตกไม่เป็นท่าเลยนะคะแต่คือมันทำง่ายอะแล้วมันก็แบบไม่ติดกระทะเลย คือเอาจริงๆสนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ทุกคนดูอันนี้คือพี่ที่แบบว่ารอนะคะ รอไข่สองคนนั้น แล้วก็รอปิ้งย่างเขาหิวกันแล้วนะคะ ยังไม่มีใครได้กินข้าว
แล้วเขาทำกันยังไง
อุ้ยน่ากินมาก
ต้องใช้พิมพ์อย่างนี้มันต้องมีพิมพ์แบบนี้
เรามีแม็กกี้ไหมอ่ะ
ไม่มีว่ะไม่
เอ้ยมีเหมือนมี
มีเหรอ ซื้อมาเหรอ
ไม่ใช่เหมือนมีในห้องของใครไม่รู้
เอาเหรอ
ใช่ เนี่ยทุกคนไม่ติดกระทะนะ
ล้างไม่ยาก
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วคือล้างง่ายมากคือเอาจริงๆใช้ทิชชู่เปียกหรือว่าใช้ฟองน้ำที่ไม่ต้องขัดอะคือมันก็เช็ดออกได้เลยนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเตากันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เตาชาบูครบอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่กัน10กว่าคน11คน
เอาสิ
เพลงเติมน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยว เอ้ยโดดอะไรยังไม่นี่เลย
ตกใจตกใจ
และนี่คือเมนูที่เพลงชอบมากที่สุดนะคะทุกคนก็คือการต้มรามยอนหรือว่าต้มมาม่าไม่รู้มันเหมือนกันไหมอ่ะก็นั่นแหละ ก็คือเอาเป็นว่า <laughs> ต้มมาม่า นะคะ คือเป็นคนชอบกินมาม่ามากทุกคนแล้วแบบมันแบบยังไงอะ feel เกาหลีใส่ฮอทดอกใส่แบบ อะไรอะพวกนารูโตะคือเอาจริงๆมันก็คือมาม่าปกติเราใส่เครื่องแบบเยอะมากแน่นๆเลยนะคะเห็นไหมแล้วก็เต้าหู้น่ะเต้าหู้ถั่วเหลืองเนี่ยคืออร่อยมากแบบมาก
อันนี้หิวจริงๆโอ้น่ากินมากดูดิ
พี่ๆเขาก็เริ่มทยอยกันมานะคะมาปิ้งมาย่างกัน หิวมากอะเอาจริงๆตอนนั้นคือหอมอบอวน
หิวข้าวยัง ใกล้แล้ว
เตาไร้ควันดีมันดูปุ๊บคือเราแบบ
เห็นไหมควันมันก็จะดูดเข้าไปในรูนั้นนะคะทุกคนมันขึ้นมาแต่มันแบบขึ้นมาไม่เยอะ
เตาไร้ควันไป
ค่อนข้างโวยวายเพราะว่ามีหลายคนเลยทุกคนดู กินกันจริงจังนะเพราะว่าบริษัทนี้ก็คือเน้นกินนะคะทุกคนเนี่ยพี่คนนี้เขาซื้อไปแล้วนะเตาหนึ่งแบบนี้เลย electric เหมือนกัน
นี่เป็นปิ้งย่าง
ค่อนข้างโวยวายนะคะสนุกมากกินกันแบบ
อ่านดูได้ยัง
<laughs> กินกันแบบเมามัน ไม่ใช่อะไรทุกคนพรุ่งนี้เงินเดือนออกนะคะนี่ เย้ออกเท่าไหร่ไม่รู้
พริกหยวกอะไรพวกนี้
อันนี้เป็นกิมจินะทุกคนพี่เขาจะกินแบบเกาหลี
กินเปล่าๆนะเนี่ยรสชาติ
พี่ปาล์มกินเองเลยเอากิมจิเอากลับมาเอากิมจิก่อน <laughs> กลับมาเอากิมจิก่อน
เราเป็นพิเศษนะ
นี่ทุกคนพี่เขากำลังจะเปลี่ยนเป็นเตา
ร้อนไหมเนี่ย
ชาบูกัน
ไม่ร้อนเหรอ
วันนี้พี่เขาทำงานกันอยู่นะคะ กินกันอิ่มแล้วแล้วก็มาทำงานกันต่อใช่ไหมกินอิ่มยัง อิ่มแล้วใช่ไหม เออเขาก็มาทำงานกันต่อเนี่ยขำเนี่ยคนนี้ขำเนี่ย
mini heart เลย บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สนุกมาก